Mux สองพันยี่สิบสอง ครับลูกค้ามาติดตั้งพรม ห้าดี สอง ชั้นกับทางร้านนะครับผมพรม ห้าดี ลูกค้าเลือกเป็นพรมหนังสีชานมหรือสีน้ำตาลอ่อนนะครับ แอล เค ศูนย์หก นะครับลูกค้า สวยงามไหมครับ สวยงามไหมครับลูกค้าถ้าชอบเน้นงานดีมีคุณภาพนะครับภายในของคุณลูกค้าตัวนี้เป็นเบาะสี ชานมนะครับลูกค้าก็มาเลือกพรมหนังเป็นสีชานมนะครับให้คุณคุณลูกค้าดูความละเอียดนะครับอันนี้คือใต้ขาเบาะนะครับคุณลูกค้านะครับเก็บงานให้เรียบร้อยเนียบ นะเก็บให้เนียบนะครับลูกค้าไล่ ไล่ตามแนวขอบพลาสติกครับตรงเป๊ะเป๊ะขาเบาะครับลูกค้านะครับขาเบาะตรงเป๊ะกาบเกียร์นะครับคือถ้าลูกค้าเน้นงานดีมีคุณภาพก็มาให้ชัยประสิทธิ์ออโต้บริการได้นะครับหนังไมโครไฟเบอร์แท้ครับนี่คือคุณภาพหนังที่คุณลูกค้าจะได้รับครับหนังไมโครไฟเบอร์แท้เทียบเท่าเบาะหนังแท้ในรถยนต์นะฮะด้านในจะเป็น Silicone xpe ถึงสองชั้นพร้อมกับหนามกันลื่นเวลาเราปูลงไปแล้วเนี่ยมันจะไม่เลื่อนมันจะไม่ขยับครับคุณลูกค้ามันจะยึดติดเกาะกับพรมในรถเราได้เป็นอย่างดีเยี่ยมนะครับ พรมหนังสีชานมหรือสีน้ำตาลอ่อนบวกกับเบาะสีชานมนะฮะ match กันมากสวยงามมากกราบขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เดินทางมาจากมวกเหล็กเพื่อจะมาให้ชัยประสิทธิ์ออโต้บริการพรม ห้าดี สองชั้นเกรดพรีเมียมพัดนะครับคุณลูกค้า ด้านหลังเวลาติดตั้งแล้วจะเป็นแบบนี้
ปรับเบาะลงได้นะ
ครับทุกอย่างปกติหมดครับเบาะ
ปรับเบาะง่ายเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับง่ายเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นแถวสองแถวสามนะครับ ครับทุกอย่างใช้งานเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างใช้งานเหมือนเดิมครับคุณลูกค้า อ่ะ คุณลูกค้าดูความละเอียดกันนะครับ อืมของแท้ไม่มีเพเยอ แถวที่สามนะครับคุณลูกค้าตัวนี้จะเป็นแบบปูเต็มนะครับตอนนี้ทางร้านเรามีโปรโมชั่นก็คือว่าลูกค้ารับใยดักฝุ่นแถวสามตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับก็คือว่าถ้าลูกค้าสั่งซื้อชุดพรม ห้าดี สองชั้นนะครับชุดแพ็กเกจโปรโมชั่นรับฟรีใยดักฝุ่นแถวสามนะครับสำหรับรถเจ็ดที่นั่งทุกคันนะครับรับฟรีเลยครับคุณลูกค้า นะครับโปรยังเหลืออยู่นะครับลูกค้าสามารถเข้ามาจับมาจองกันได้นะครับบางท่านจองรถไว้แล้วยังไม่ได้รถแต่กลัวโปรมันหมด นะฮะก็สามารถมาสั่งจองไว้ก่อนได้นะครับผม คุณลูกค้าดูความละเอียดนะครับตามขาเบาะตามซอกนะครับ นะว่างานที่ติดตั้งแล้วนะครับก็จะเป็นออกมาประมาณนี้นะครับ เน้นย้ำคุณลูกค้าเกรดหนังที่เราใช้นะครับเป็นหนังเกรดไมโครไฟเบอร์แท้เทียบเท่าเบาะหนังแท้ในรถยนต์ นะครับ ชั้นที่หนึ่งนะครับผมกันรอยขีดข่วนกันรอยถลอกนะครับกันน้ำแล้วก็ทนความร้อนได้ถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศานะครับส่วนชั้นที่สองจะเป็นซิลิโคน เอ็กซ์ พี อี ดี นะครับ โพลีเอทิลีนอย่างดีนะครับน้ำไม่ซึมช่วยซับเสียงในห้องโดยสารอยู่รูปอยู่ทรงได้นานครับไม่เสียรูปไม่เสียทรงไม่ยุบไม่บุบไม่สลายนะครับลูกค้า